โดยข้อบังคับข้อ 83 วรรค 2 กำหนดว่า ในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติให้คณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อได้ไม่เกิน1 ใน 5ของจำนวนกรรมาธิการทั้งหมด เมื่อที่ประชุมมีมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวน 21 คน ไม่เกิน1 ใน 5ของจำนวนกรรมาธิการทั้งหมด จึงเท่ากับไม่เกิน 4 คน ขอเชิญท่านรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ดิฉันนางสาวศุภมาส อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พ.ศ. ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีดังนี้ 1. นายศุภชัยใจสมุทร 2. รองศาสตราจารย์ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา 3. นายสุพัฒน์บุญส่ง 4. นายภาคภูมิรุจิขจรเดช
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ ต่อไปก็เชิญสมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ ครับขอเรียนเชิญท่านอาลีบรรจงธุรการเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันอารีบรรจงธุรการ สมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของสมาชิกวุฒิสภา เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จำนวน 11 คน ดังนี้ 1. นายกมลรอดคล้าย 2. นายอมรศักดิ์กิจธนานันท์ 3. นายสุเทพสังวิเศษ 4. นายสมทบธีรพันธ์ 5. ศาสตราจารย์ชาญณรงค์พรรุ่งโรจน์ 6. นางมยุรีโพธิแสน 7. นายสมชายนุ่มพูน 8. นายอิสระบุญสองชั้น 9. นายธนพัฒน์ตวงวิไล 10. นายนิฟาริสและเด่นอามัด 11. นายณภพลายวิเศษกุล 12. นายสุพัชชัยเตียวเจริญโสภา 13. นางธารณีปรีดาสัน 14. นายจรุนกลิ่นตลบ 15. นายบุญชอบสะสมทรัพย์ 16. นายกิติพันธ์อนันตกูลจิรโชติ 17. นายฤชุแก้วลาย ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องครับ จะมีสมาชิกท่านใดเสนอรายชื่อเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบ ขอเชิญเลขาธิการวุฒิสภาอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พ.ศ. จำนวน 21 คนประกอบด้วย 1. นายศุภชัยใจสมุทร 2. รองศาสตราจารย์ชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา 3. นายสุพัฒน์บุญส่ง 4. นายภาคภูมิรุจิขจรเดช 5. นายกมลรอดคล้าย 6. นายอมรศักดิ์กิจธนานันท์ 7. นายสุเทพสังวิเศษ 8. นายสมทบธีระพันธ์ 9. ศาสตราจารย์ชาญณรงค์พรรุ่งโรจน์ 10. นางมยุรีโพธิแสน 11. นายสมชายนุ่มพูน 12. นายอิสระบุญสองชั้น 13. นายธนพัฒน์ตวงวิไล 14. นายนิฟาริศระเด่นอามัด 15. นายณภพลายวิเศษกุล 16. นายสุพัชชัยเตียวเจริญโสภา 17. นางธารณีปรีดาสัน 18. นายจรุนกลิ่นตลบ 19. นายบุญชอบสะสมทรัพย์ 20. นายกิติพันธ์อนันตกูลจิรโชติและ 21 นายฤชุแก้วลาย
ครับก็ต่อไปจะถามที่ประชุมว่า จะกำหนดเวลาแปรยติภายในกี่วันครับเชิญครับ ครับเชิญท่านอัจฉรพันธ์หอมรสเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวอัชรพันธ์หอมรสสมาชิกวุฒิสภาลำดับที่194ค่ะขอเสนอกำหนดเวลาแปรยติร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นระยะเวลา7วันขอตามข้อบังคับและก็ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
มีผู้รับรองถูกต้องครับ จะมีสมาชิกท่านใดขัดข้อง หรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบครับ ขอบคุณท่านรัฐมนตรีและผู้ชี้แจงทุกท่านครับ